เอ้ยเร็วเร็วเร็วดีเหมือนกันนะเว้ยคันเนี้ย
ไปขับเล่นดิ
เอ้ยรถเฮ้ยทำไมรู้ว่ามันเปราะบางอย่างมันรู้อะ
รถคันนี้น่ะเร็ว ตายแล้ว
สีฟ้านะ
เอาที่ไหนมาพูดวะ
เอ้ย ไอ แม็ก
อะไรอะ
จะเอารั้วปักไว้ไหนดีรั้ว มีรั้วอยู่เอ้ยมีไม่ใช่รั้วบันไดอะเอาปักไว้ไหนดีบันไดอะ
อ้าวสวัสดี บันได
บันไดเอาปักไว้ที่ไหนดี
ไม่รู้
เอาใส่ไว้บันไดอะ
ไม่รู้ดิ งอ
ใส่ตรงนี้ป่ะแม็กใส่ตรงนี้ป่ะ
ไหนวะ อย่าไปใส่แม่งเลยไม่ต้องใส่หรอก นี่ทิ้งหมวกให้เก็บด้วย
อุ้ย ไหนอะอ๋อ thank you
อืมไม่ไม่ใช่อ่า
เออ เอาหมวกอะไรวะเนี่ย
ใส่แล้วใส่แล้ว
หมวกนี้ดีกว่า
อ๋อ
อินฟราเรดเหมือนกันนะ
นี่ไงได้บันไดแล้วขึ้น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 
เห็นชัดดีนะ
อ่าสงสัยไม่เอา
ได้บันไดแล้วเนี่ย
ใส่ไม่เอา
นี่ไงแม็กได้บันไดแล้ว
เฮ้ยเชดมันขึ้นได้ว่ะ โอ้มหากรรมแห่งปี
แล้วมัวขึ้นนะ
ต้องโดดหนึ่งครั้งด้วย
เออว่าหยิบยูซี่มานี่ว่ะ
เป็นไง เอ้ยหน้า
มีลูกซองปะ
อืม
มี
ขอมีลูกซองมั่งขอหน่อย
เอาวะ ดรอปไปแล้วดรอปไปแล้ว
เออ นี่เก็บหมดเลยครับ
โลเวอร์ เอา
เฮ้ยพูดจริงนะหน้าอย่างเงี้ยหลอกมาเยอะเลยหน้าอย่างเงี้ย
มันหนักเกินวะ เอ้ยแล้วเครื่องปั่นไฟจะเอาที่ไหนเดีย เอามาตั้งตรงไหนดี
แล้วแต่เลย
ฮะ
อะไรเนี่ยอินฟราเรดเหรอโอ้โหไม่ไหวว่ะ
เอาเครื่องปั่นไฟตั้งตรงไหนเดียโอ้
แสบแสบตา
ตัวเอ็นตัวเอ็นเป็ด
เอ็นปิดเหรออ๋อ
ตั้งตรงไหนดีโอ้เครื่องปั่นไฟ
เอาไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่ศรัทธา
ตั้งแม่งตรงกลางเลยแล้วกัน
เออเนี่ยมีอยู่อ่ะมีอยู่อันหนึ่ง
ตั้งแม่ง
โอ้โหสองอันเจ็ดโล
ใกล้ๆถังน้ำมันมีสองอัน
ตั้งตั้ง
แน่นอนนะ
ตั้งไว้ในบ้านปะตั้งไว้ในบ้านปะ
เฮ้ยเดี๋ยวตั้งคุมตรงน้ำมันตรงกลางก่อน
เออ มันคืออะไรเครื่องปั่นไฟมันช่วยอะไรอะ
ปึ๊บ โอเค ออน
ซอมบี้ตีได้นะ
เพื่ออะไรวะเนี่ย ช่างมันช่างมันเราไม่ซีเรียส
เอาเอ้ยตั้งไว้ในบ้านตั้งไว้ในบ้านดีปะ
รถคันนี้เร็วปะวะ
ตั้งไว้ในบ้านแล้วไฟมันจะติดปะถ้าเกิดตั้งไว้ในบ้านอะ
ไฟจะติด <laughs> ยังไม่มีไฟเลย
ต้องมีของ
ทีวีดูได้มั้ง <laughs> เราเล่น
ออฟ
ไม่ลองตั้งมาแล้ว
นี่ไอ้เนี่ยปุ่มยังแข็งเลยปุ่มทีวีเนี่ยแข็งแข็ง
มาตั้งเล่น <laughs> ของดีมาตั้งเล่น
เอ้ย เขาเรียกว่าตั้งเพื่อความสวยงาม เอ้ยไอ้แม็กเลยแม็กบ้านใครเขาตั้งเครื่องปั่นไฟไว้ที่ห้องนอนวะ
แม่งตั้งไว้เอ้ยลืมเก็บลูกซอง เก็บแป๊บ
มันเป็นที่เปิดไฟวะเปิดปิดไฟอะไรเงี้ย
ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บ
เราเมื่อไกลแม่งเจอกระสุน เก็บมาแม่งไม่ได้ใช้ทุกทีเลยแม่งใช้ไม่ได้ โอ้ยเซ็ง
พระอาทิตย์ตกและพระอาทิตย์อ่ะ
เครียดเลย อะสลักทิ้ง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 
59น้ำมัน59แล้วเติมไปสักทางนึง
เฮ้ยน้ำกินน้ำก่อน ใครทำอะไรเนี่ย
เรียกว่าสกิดเรียก อืม
งับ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 
หนักกระเป๋าใช้ได้เลย
มันดูซี่ เก็บไม่ได้หนักเกินไป ทิ้งอะไรดี
100%แล้วตอนนี้น้ำมัน
เออทิ้งนี่ดีกว่าโอ้มาเก็บมา มียัง
มีแล้ว
โอ้ งั้นเดี๋ยวให้แมนมาเก็บแล้วกัน เดี๋ยวไม่เก็บมันนั่งเก็บแล้วกัน เอาไว้เงี้ยแหละช่างแม่ง เก็บได้ยังโอเคได้ละ
เอ้ย ทำอะไรกัน ทำอะไรกันวะ
ซ่อมรถ
อ๋อ
เรา
นึกว่าสเปรย์แบบ
ไกลเท่านี้
เหมือนน้ำพ่นอ่ะ
ก็ดีเหลือกัน โอ้โห
หน้ากากใครเนี่ย
แม่งต้องชักด้วยเว้ย ไหนใช้ได้เลย
ใครจะเอาน้ำเปล่าวะมีน้ำอยู่ขวดหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวขอขับเล่นก่อน เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันไม่เต็ม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอตอนดึกๆว่าแล้วขับเล่นกันตอนดึก
ลืมไปน้ำมันไม่เต็ม เติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวไปขับทัวร์
ๆเท่าไหร่น้ำมันเท่าไหร่จะช่วยเติมอ๋อ แม็กไม่ต้องเติมแล้วแม็กเติมมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว2 ทุ่มเดี๋ยวเลิกนะ
อืม
2 ทุ่มปุ๊บเดี๋ยวเลิกแล้วอีก10 กว่านาทีอีก11 นาที 12 นาที
เลิกเร็วจัง แล้วเพื่อนแม็กอีกคนนึงเล่นอยู่เนี่ย
ใครอะ
นี่ไง
อ๋อ ถามดิถามอูดิ
เล่นอยู่ว่า โอ้เล่นอยู่ว่าโอ้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ดูกัน
ค่อยว่ากัน
มาแล้วขับรถแล้ว แม็กอยู่ไหนแม็กรถแม็กอยู่ไหน
กลับไปทางซ้ายอ่ะ จะเข้าเมือง
ซ้ายเหรอเอออยาก เดามาถูกเลยซ้าย แรงเข้าไปแป๊บนึง
เข้าเมืองฟาร์มเก็บของ
เอ้ยมาทางซ้ายถูกเหรอวะ
หลบซอมบี้ก่อนจะฟาร์มซอมบี้ใช่ไหม
อ๋อเห็นเมืองแล้วข้างหน้า
เราซอมบี้มีตัวเดียว โอ้โหไม่ทางเข้ามันอนาถทีนี้
ไอ้ก่อนจะออกเซิร์ฟอะเดี๋ยวเอารถไปไว้ที่เดียวกันหมดเลยนะเว้ย
ก็รถไปเก็บไว้ไง
เออตอนเข้ามาปุ๊บมันจะได้นี่ไง
เอารถไปเก็บไว้ที่ฟาร์มมาแหละ
มาแล้วแม็ก แม็กมาแล้วแม็กอยู่ไหนวะอ๋อนี่
เดินเดินอยู่ เฮ้ย เฮ้ย เจอขวดน้ำฮะ กูแดกแม่งเลยอะไรเนี่ย ยา ลดรังสี อะไรเนี่ย แอนติไบโอติก กิน กินให้หมดเพื่อจะเก็บขวดน้ำ
พิซซ่าเก็บได้ไหมไม่ได้
เอ้ย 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 มี can of pasta แม่งเก็บไม่ได้
Energy Drink
ทิ้งไปแอกแล้วเก็บแม่งเลย กินงับ
ช็อกโกแลตบาร์เก็บไปก่อนช็อกโกแลตบาร์
อาหารเยอะแล้ว อาหารเริ่มเยอะ ไม่ใช่ว่าอาหารมีเยอะนะ ค่าอาหารแม่งเพิ่มเยอะ
เฮ้ยกล้วย บานาน่าเว้ย49.99 เหรียญ ประมาณนั้น เจอปืนอะไรไม่รู้เนี่ยแต่เก็บไปใช้ก่อนเนี่ย
ทำไมไม่เคย ยังไม่เคยเจอนมแบบที่มันกินได้เลย นมดีๆยังไม่เคยเจอเลย
จะกินเวลานมอ่ะมีอยู่
เจอแต่นมบูดทั้งนั้นเลย
เอาจะกินนมที่กินได้ล่ะมีนมอยู่กินป่ะ
นมไม่ต้องกินหรอกเรามีนี่แล้ว
เอาไหม เนี่ยนมไม่บูดด้วยกินได้อยู่ มิลเลย ตู้เย็น ในตู้เย็น
อ้าว มีคนตามมา
นี่อะไรเนี่ย รถแต่ย่า
แล้ว
เดี๋ยวหาของในเมืองหน่อย
ของเน่าเอาไปทำซีดดีกว่าทำผลไม้
ทำได้เหรอ
เจอค้อน เจอค้อน
อืม
ค้อนมันทำไม่ได้ค้อนอ่ะ
อ๋อทำได้ อ๋อ ค้อน ทุบได้อะ
อะไรอ่ะ
เออ
เอ้ยคราวนี้ตีหัวครั้งเดียวตายคลิกซ้าย
อ๋อ เหวี่ยง
รู้เปล่า ค้อนแม่งทุบได้เว้ย
เหวี่ยงได้
แม่งโคตรมหัศจรรย์เลย ในตัวมีปุ๋ยอยู่ เดี๋ยวเอาไปใส่ ให้พวกพืชผัก
ใครใคร ใครมันโม้วะบอกตีทีเดียวตายเนี่ยตีไปทีนึงยังไม่ตาย
ติกซ้ายตาย
มาถึงซอมบี้ครับ เดี๋ยวลองเปิดพีพีป่ะ
ตี หัว ก็แย่แล้ว คนเซิร์ฟโกแม่งโคตรขี้โกงเลย
มันตึบเลย เฮ้ยรีบออกเถอะมันเริ่มมืดเริ่มมองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เฮ้ย มองเห็น มีอินฟราเรดกลัวอะไร
เออว่ะ ไอ้เจอ my best
ไม่มันแค่ not left วะ
my best one
รู้สึกรำคาญแล้วเนี่ย มีธนู
เจอ my best one
แม่งไม่เคยใช้สักครั้งเลย
เอ้ย
อะไรอะ ใครร้องเมื่อกี้
อยู่ดีก็ตายกดผิด
เฮ้ย
อะ
คนอะไรอะ
ซุยไซเหรอ
เออ
ฆ่าตัวตายนั่น
กดผิด เอ้ยอย่าเก็บของอย่าเก็บของ
เดี๋ยวเก็บไปให้มา
ซุยไซฆ่าตัวตาย
เก็บไว้ เผลอฆ่าตัวตายไม่นะ
ปุ่มอะไรซีไซอะ
ใช้ได้ฮะ
กด ESC แล้วจะเห็นคำว่า Suicide
กดเลยกดเลยซุยไซเนี่ยมันจะเป็นทำให้เราไปอมตะเว้ย
อ๋ออ๋อ
อืมเป็นอมตะ
ซูไซซูไซนี่คือการแลกเปลี่ยนใช่ไหม
อือฮึเออเออ
เออใช่ การแลก
แลกเปลี่ยนก็คือสมมติ
การแลกเปลี่ยนกับยมทูตเว้ย
อืม
อ๋อก็สมมติเราตายปุ๊บเราได้ไปเกิด
แลกวิญญาณ
เออใช่
เราไปเกิดที่ใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้เจอเข็มใครอยู่ไม่รู้เก็บมาละ
ใช่
ได้ไง
ไปเกิด ไปเกิดในภูมิภพที่ดีขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเจอชุดอย่างเท่เจอชุดอย่างเท่ใส่แป๊บ
<laughs>
ของตูบอกว่าเนี่ย
แม่ มาเมื่อกี้เจออยู่ไอ้นี่ไงชุดสีแดง
ธนูแม่งเวลาเล็งแล้วแม่งมองไม่เห็นแม่งไม่มีเป้าให้
โอ้ยเสียดาย EXP เว้ย
ใช้ได้ใช้ได้ เป็นความคิดที่ดีอะในการ
อัพวิ่งอุตส่าห์มาเต็ม
อัพวิ่งอะ
เอ้ย เอ้ยแต่ไม่เป็นไรมันอัพขั้นสองให้นี่หว่า
อ้าว
เอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโกอัปเกรดยังพอได้อยู่
เจอ เจอแฟดว่ะแล้วเผลอคลิกปาไปแล้วแฟด
ไปฟาร์มโกก็ได้แล้ว เจ้านะ
แป๊บเดียว
ทิ้งธนูดีกว่าแม่งน่ารำคาญว่ะ ทิ้งแม่งให้หมดเลย นึกว่าจะได้ใช้แม่งไม่ได้ใช้เลย ใครมากวนตีนมาตีแล้วเนี่ย
อ้าวรู้ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นซอมบี้
ซอมบี้ที่หน้าเราขนาดนี้ <laughs>
เฮ้ยชุดสีเขียวทำไมหายไปวะ
ไม่รู้อ่ะ มันมีคนบอกว่าเอ้ยชุดสวยดีเก็บแป๊บ
เอ้ย
<laughs>
เราเก็บมาเป็นชุดสีแดงด้วย
เอาเหรอ
อ๋อสีเขียวยังอยู่ดูผิดดูผิด
ถูก ตื้อตื้อตื้อ
เอ้ยแล้วเกาะอ๋ออ๋อยังอยู่
มัน
<laughs> ตกใจอะ
ชุดหอยเลยชุดสีแดง
โอเคกลับเป็นแบบเดิมละ อืมเผลอกดซูไซด์โคตรน่าอายเลย
แน่นอนฮะ
เออ
เฮ้ยน้ำมันน้ำมันอะไร
ช่างมันเดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ก็ได้ เนี่ยอันเนี้ยเอาไว้กับเครื่องปั่นไฟได้
น้ำมัน งับ อ๋อเอาไว้วางไว้ที่นั่นดีกว่า
อันไหนอันไหนอันไหน
ใกล้
เอาไว้วางไว้
เอ้ยเดี๋ยว
ในฟาร์ม
เจอเลื่อยเก็บเลื่อยแป๊บนึง
เลื่อยอะไรอะซออะ
เออ
ซอไม่สนใจสนใจเซนซอ
ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ซอมันเป็น
ๆเนี่ยแต่ฉันใช้จากเชนซอ
ฮาร์ด ฮาร์ดอะไรที่อย่างอะไม่รู้เนี่ยอ่านว่าฮาร์ด เอ็นเอ็นเอ็น
โอ้โหเชนซอใช้ได้ฮะ
ฮาร์ด
กลับฟาร์มดีกว่าเดี๋ยวกลับไปนี่ก่อน
กลับ
จะสอง
ไปวาง
ไปดูเครื่อง
ทุ่มแล้วครับจะสองทุ่มแล้วครับ
อะไรเดี๋ยวจะเลิกแล้ว
กลับไปดูเครื่องปั่นไฟแป๊บ
อยากรู้ว่าเป็นยังไง
เออรอก่อนดิรอก่อน เอ้ย
อ้าวถอยไปว่ากัด
ใจเย็นดิใจเย็น ใจเย็น
เอ้ย อุ้ยเอ้ยชน
ต่างคนต่างซิ่งละ
แม่งรถติด รถมันติด อะไรวะ
รอไฟเขียวดิ
เอาขับไม่ได้อะ
โอเคไป
รอ รอไฟเขียวดิอุ้ย
ไปแล้วไปไปไป
อุ้ยชนรถชนเมื่อกี้ประกันไม่มี เฮ้ย
ทางตรงอย่างดีที่สุดนะ
โอ้ พอ พอพอไปหมดด้วยซอมบี้อยู่ข้างหลัง
โอ้ยตรงตกน้ำฮะติด
พอ ฮะ
ติดตกน้ำแน่นอนครับไม่ตกฮะ
อะไรนะ นะ
ใช้ได้ฮะโอ้โห สเต็ปนี่เยี่ยมจริงๆเลยครับ เราจะทำยังซื่อตรง เฮ้ยยังไงยังไง อุ้ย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 แซงแล้ว แซงแล้ว
ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เย
บูทเค้รื่องบูทเครื่อง
มันบูทได้ด้วยเหรอวะ
เมื่อกี้โดนชนไงบูทเครื่องปุง
หยุด โอเค เดี๋ยวจะวางอันนั้นละ นี่ไง work light แสงทำงาน สี่
ไฟทำงานเว้ยไฟไม่ทำงาน
ฮะนี่นี่นี่ปักแม่งตรงนี้เลย
หันมาทำไมไปทางนู้นนะ
เอา on ดิ มันไม่ on วะ
ต้องเปิดเครื่องก่อน
แล้วใครมันปิดเครื่องวะเนี่ย เย้สว่างว่ะ กวนตีน
วันนี้ช่วย
แล้วใครมันเออช่างเถอะ
สว่างอุ้ย ใคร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 มันวางผิดด้านวะ
ทุบทิ้งนี่ไง
<laughs> เออใครวางเป็น
เอ้ยเอาออกเอา
ค้อนทุบได้นะ
ด้านวะ
เอาเอาออกแล้ววะเอาออกใหม่แล้ววะ
อย่าอย่าเอาออกไม่ได้อย่าทุบทิ้งไม่มันคือความภาคภูมิใจของข้า อย่า
เอ้ย ปักผิดแล้วเว้ย่
ไม ปักผิดก็ช่างมันสว่างด้านนั้นนั่นแหละดี
ปัก ปัก
ยังไงวะ
<laughs> สว่างด้านนี้แหละมันจะคือบ้านของเราตรงนี้
เราจะทำ
<laughs> ให้อูสร้าง
เจ็ดโดต้องให้ช่างซอตทุยต้องให้ สร้างช็อตเลยใช่ไหม
แน่นอน
อ่าเฮ้ยมืด
เดี๋ยวค่อยสร้าง
ส่องส่องส่องไปทางนั้นช่วยอะไรวะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลยความจริงคือปักผิด
เอ้ยไม่เอาไปสร้างบนฟาร์มวะเนี่ยแบบเอามาไว้บนเนี้ย
เอ้ย เอ้ยขนมเอ้ยอะไรวะฟาร์มเก็บได้แล้วโดแม่ง
อืมมีขนมพืชผักผลไม้
กินแม่งไง
แต่ปลูกเดี๋ยวปลูกอีกปลูกอีกมี
รู้จะปู
มีเยอะเลย
เอาเมล็ดไปทำก็ได้ความหิวยังไม่เยอะ จอนชาวไร่ จอนชาวไร่
ปลูกพืชผักเนี่ยแล้วรีเซิร์ฟครั้งหนึ่งแม่งได้เลย
จอนชาวไร่โอ้โหเยอะครับเยอะครับอืมมาเผาต้นไม้เล่นใช่ไหมเนี่ย
เพื่ออะไร นี่เรามี
เฮ้ยปุ๋ยยาเดี๋ยวทำเป็นแปลงนะ
fertilizer
เอ้ยไอเนี่ยไอเสาเนี่ยไปหามาจากไหนวะ
อะไรนะ
ไอ้ปุ๋ยทำเป็นแปลงแบบวางในบ้านก็ได้
เสาเนี่ยเสานี้มันหาจากไหนเสาเนี่ย
มันคือปุ๋ย เราจะใส่ปุ๋ยนะ
แม็ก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 
อุ้ยฮะ
เสาแบบเนี้ยไปหามาจากไหนวะเสาแบบเนี้ย
ไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวปักฟาร์มนี่ยาวเลยว่ามีแสงสว่างเลย
อุ้ย
ไอ้ปุ๋ยอ่ะไอ้ปุ๋ยอ่ะ
ใจ
ตะแกะ
เดี๋ยวมานะเว้ย
อ๋อ
จะไปหาหลอดเดี๋ยวไปหา
เอ้ยอย่ากินดิมันทำเป็นเมล็ดได้สองอันนะฮะ
อะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปหาหลอดไฟมาเพิ่มก่อน
ช่างมัน ช่างมัน ช่างมัน
เออ
ไอ้ปุ๋ยตะกี้ทำเป็นแปลงผักได้นะ
เฮ้ย อย่าไปไหนแมน
ฮะ
อ้าวเหรอ
ไอ้ปุ๋ยตะแกะ
ช่างมันนะหาใหม่ได้
รีบใช้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยหาพรุ่งนี้ก็ได้ว่าหลอดไฟค่อยหาพรุ่งนี้
เฮ้ย เอ้ย นั่นมัน NATO machine นี่หว่า มันใส่กับปืนนี้ได้ใช่ไหมวะ
มีแค่หนึ่งนัดเอาปะล่ะ
นั่น หนึ่งนัด กูยิงเล่นแม่งเลย
อันนั้นแม็กสามนัดเชื่อเหอะรู้เลย
หมด แน่นอน แน่นอนเลย
เพราะเป็นเจ้าของมาก่อน อ๋อ
ต้องเอารถจอด
งั้นไปเล่นฮอนดีกว่า
ต้องเอารถ ต้อง
โอเค
เอารถมาจอดให้เป็นระเบียบ
สองทุ่มแล้วสองทุ่มแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวจะปิดแล้ว
เอเนจีไหม
จะปิดแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดของอยู่เลย
ทิ้งปืนก่อน
เอ้ยรถ
โอเค
เอ้ย
นี้ตอนนี้
รถจอดเอ้ยรถ
ทิ้งปืนนี้ดีกว่า ปืนอะไรเนี่ย
นี่ไง
เอาช่างมัน
จอดเป็นระเบียบแล้วรถอ่ะเป็นไงจอดเป็นระเบียบว่าดูฝีมือซะก่อน
เปิดไฟไม่ให้หมดเลยไม่เป็นไร สว่าง
เออเว้ย เออเนี่ยที่จริงไอเนี่ยไอไฟเนี่ยไม่จำเป็นนะเว้ยเราเอาไฟรถก็ได้นะเว้ย
โอเค จะปิดแล้ว เตรียมออกเลย
ไปเต้นจัดแดนเข้ามากัน
เอ้ย คือรถคันนี้ดีกว่า
เอ้ย พลังงานกระโดดไม่ได้ไม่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 
สาม สอง หนึ่ง
เฮ้ยกระโดดขึ้นแล้วโอ้ยกระโดดไม่ขึ้นวะ
ปิด งับ